ก่อนติดพัดลมเนี่ยอุณหภูมิของเกม อาร์ โอ วี นะครับจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะครับแล้วก็หลังใส่พัดลมไปเนี่ยจะกดอุณหภูมิเหลืออยู่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศานะครับอ่ะ นี่สีน้ำเงิน Advanced นะครับก็คือสามารถลากได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการรีวิวพัดลมติดมือถือนะครับก็พัดลมตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับที่ผมได้มานะชื่อรุ่นว่า CRYO Phone Cooler นะครับเป็นยี่ห้อเดียวกับ Cooler Master เลยนะครับก็ Cooler Master เนี่ยจะทำเกี่ยวกับพวกชุดน้ำแล้วก็อุปกรณ์ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์นะใครรู้จักแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่โอเคเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำชุดระบายความร้อนนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นพัดลมมือถือรุ่นแรกเลยนะครับที่ Cooler Master ได้ทำมานะมาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับจะเป็นสายนะครับต่อเข้าตัวพัดลมนะครับนี่ให้มาก็โอเคเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองแกะดูกันนะครับประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับเป็น Type A to Type C แบบนี้นะครับ ความแข็งแรงของสายเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะอ่าความยาวก็โอเคเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นสายตัวนี้ครับเป็นสายที่ต่อไฟนะครับจากพัดลมเนี่ยชาร์จให้กับมือถือนั่นเองเป็นสั้นๆแบบนี้นะครับเป็น Type C to Type C นะ ต่อมาครับเป็นตัว CRYO Phone นะครับตัวนี้เลย เป็นไงดีไซน์ก็เท่นะครับมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะแล้วก็มีแอปควบคุมด้วยนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมพามาติดตั้งพัดลมตัวนี้กันนะครับว่าเราติดตั้งกันยังไงนะขั้นแรกเลยนะครับให้เอามือถือของเพื่อนมานี่ของผมใช้กับ Poco เอฟ ห้า นะครับนี่ครับก็ให้เอาด้านนี้นะครับด้านที่เป็น Type C เนี่ยลงมาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ง้างตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับปึ๊บนี่ ง้างขึ้นมาได้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เวลาเราเลื่อนมาเนี่ยมันจะไม่โดนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ไม่โดนปุ่ม power ด้วยนะอ่ะผมจะเลื่อนแค่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะติดกล้องแล้วนะ อ่ะแต่ถ้าเราติดทับกล้องไปเนี่ยแผ่นมันก็จะแนบไม่สุดนะครับอ่ะผมก็ติดประมาณนี้นะครับนี่มันจะไม่โดนปุ่ม power เลยนะผมก็กดเปิดไปปึ๊บ อ่ะเนี่ยครับมันก็ไม่โดนเลยนะเนี่ย อ่าโอเคมากๆนะครับผมก็จะดันติดแค่ตัวกล้องแค่นี้นะครับนี่ให้มันแนบไปสนิทอย่างนี้เลยนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้สายนะครับในการต่อไฟเข้าพัดลมนะครับซึ่งผมจะไม่ใช้สายที่แถมมาให้นะนี่ครับผมจะใช้เป็นสายตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีจอบอกวัตต์นะครับว่าไฟเข้าประมาณกี่วัตต์อะไรประมาณนี้นะมาลองเสียบดูนะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีตัวโชว์อุณหภูมิของพัดลมบอกมานะครับแล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี นะ แล้วก็ตอนนี้พัดลมก็เริ่มหมุนแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการบอกวัตต์นะครับอันนี้ไฟเข้าประมาณเก้าวัตต์นะแต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกล้องนะครับอาจจะเห็นเป็นมันกระพริบอยู่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับนี่เขาจะให้สายตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับก็เป็นสายเอาไว้ชาร์จมือถือนะถ้าใครจะชาร์จเนี่ยก็เสียบเข้าไปได้อย่างนี้เลยนะครับนี่ต่อไฟจากพัดลมนะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ครับนี่เสียบเข้าไปเลยนะ นี่ครับ มันจะทำให้เราจับถนัดมือมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาชาร์จเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ นี่ก็จะเป็นชาร์จแบบทั่วๆไปเลยนะ ไฟก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ตอนชาร์จเนี่ย ต่อมานะครับ วิธีการใช้งานแอปนะ เนี่ยด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมีให้สแกนโหลดนะครับ เราก็ไปสแกนนะครับ เมื่อเราสแกนแล้วนะครับ เราก็จะได้แอปตัวนี้มานะ นี่ครับ เป็นแอป ซี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแอปจีนเลยนะ เป็นแอปเอาไว้ปรับพัดลมนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็กดเข้าไปนะปึ๊บ นี่ครับ จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับผม อ่า เข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกภาษาได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ภาษาเท่านั้นนะ มีอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ เราก็เลือก confirm ไปเลยปุ๊บ นี่ครับ เราก็จะเจอกับพัดลมแล้วนะครับ นี่ Cryo Cooler นะครับ แต่ถ้าใครไม่เจอเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมเปิดบลูทูธกันด้วยนะครับ อันนี้คือผมเปิดบลูทูธไว้แล้วนะ ก็กดเข้าไปนะครับ Connect ปุ๊บ เมื่อ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับปุ๊บ นี่ เราก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากด enter ตรงนี้ครับ เมื่อกดมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับอันแรกเลยนะครับ เป็นการปรับพัดลมนะครับ ในโหมดต่างๆนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมด power นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด silent นะครับ ก็คือจะเงียบลงนะครับ นี่เสียงพัดลมอะไรก็จะเงียบลงนะ แล้วก็กินไฟน้อยลงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นโหมด normal นะครับ ก็อยู่ในระดับกลางนะ ต่อมาก็คือ advanced นะครับ ก็คือสามารถลากได้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ลากขึ้นไปได้เลย แต่แอปเนี่ยจะลากไม่ค่อยไปนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะครับซอฟต์แวร์ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ เนี่ย ผมลากแล้วก็ ยังไม่ค่อยไปนะ แต่ผมจะปรับเป็นโหมด power นะครับ เปิดเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเกือบสุดเลย อีกอันนึงนะครับ ก็คือ fan off ก็คือการปิดพัดลมนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ครับเป็นการปรับสีนั่นเอง การปรับสีเนี่ยสามารถปรับได้หลายสีเลยนะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ นี่ครับ เวลาการปรับสีเนี่ยเราก็ดูที่สีที่เราจะเลือกเลยนะ เราก็จิ้มไปเลยปุ๊บ นี่ มันก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ปุ๊บ อ่ะ นี่สีน้ำเงิน สีชมพู อ่ะ แต่มันออกเป็นน้ำเงินชมพูนะเนี่ย ลองสีแดงได้ไหม สีแดงไม่ออกอ่ะ เนี่ยมันออกเป็นสีชมพูนะครับ แต่ถ้าสีฟ้า สีเขียวอะไรนี่ก็ขึ้นปกตินะ สีเหลืองไม่ขึ้น อ่า สีขาวก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการเลือกนี่ครับ colorful นะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบออโต้เลยนะครับ นี่ครับ นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นออโต้อย่างนี้นะครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะ เนี่ยเป็นสีแดง สีชมพูนะครับ อ่า แล้วก็มีโหมดให้เลือกเยอะนะครับ เนี่ยลองมาปรับเล่นกันได้นะ เป็นโหมดเกี่ยวกับไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปิดไฟนะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ไฟก็จะปิดไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ กับซอฟต์แวร์ Cooler Master ตัวนี้นะ ไอน้ำก็ออกเลยนะดูดิ เนี่ยครับ เสียบไว้แค่แป๊บเดียว ไอน้ำออกเยอะเลย เย็นมาก กินไฟนะครับประมาณ สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ขึ้นเป็น แปด วัตต์นะ ก็ประมาณนี้นะครับกับการพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์ของพัดลม CRYO Phone นะครับ แล้วก็เกมที่ผมได้ไป test มานะครับ มี สอง เกมนั่นก็คือ อาร์ โอ วี กับ Genshin Impact นะครับ ก็ได้ลองเล่นแบบก่อนติดพัดลมแล้วก็หลังติดพัดลมนะครับ ก่อนติดพัดลมเนี่ยอุณหภูมิของเกม อาร์ โอ วี นะครับจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะครับ แล้วก็หลังใส่พัดลมไปเนี่ยจะกดอุณหภูมิเหลืออยู่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศานะครับ ก็ถือว่าลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งเกมนี้จะกินสเปคมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องร้อนนะครับ ก็ก่อนติดพัดลมเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศานะครับกับเกม Genshin Impact นะครับ คือผมปรับสุดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็หลังใส่พัดลมไปนะครับจะกดอุณหภูมิเหลืออยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศานะครับกับเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าอุณหภูมิที่สูงมากๆเนี่ยจะกดลงค่อนข้างยากนะครับเนี่ยจากเกม Genshin เนี่ยก็ลดได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองใช้งานนะครับ ก็ข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็พัดลมตัวนี้เนี่ยก็ลดความร้อนได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าความร้อนที่สูงมากๆเนี่ยก็กดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับกับราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับที่ผมได้มา เพราะว่ามีพวกซอฟต์แวร์มาให้ มีตัวเลขโชว์อุณหภูมิมาให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีช่องชาร์จมาให้ด้วยนะครับ กินไฟนะครับประมาณ สิบ วัตต์เท่านั้นนะ ต่อไปครับข้อสองเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ให้ปรับนะครับ ก็คือการสแกนด้านข้างกล่องตัวนี้นะ ก็จะได้ซอฟต์แวร์ไปนะครับ ในการปรับก็คือปรับผ่านบลูทูธนั่นเอง แต่ว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเสถียรมากนะครับ ก็เนี่ยผม test อยู่นะครับดูเนี่ยผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็ขึ้นเป็นตัวนี้หยุดทำงานเรื่อยๆเลยนะครับนี่อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นต้องแก้ไขผ่านทางซอฟต์แวร์กันต่อไปนะครับ แล้วก็บางทีนะครับผมปรับสีไฟปรับพัดลมอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยมันปรับแล้วมันไม่ sync ตามนะครับ ก็คือผมต้องออกเข้าแอปใหม่นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น bug อีกอันนึงเลยนะครับที่ผมได้เจอมานะ แล้วก็ช่องชาร์จอีกอันนึงนะครับที่อยู่ด้านหลังโทรศัพท์เนี่ย อันนี้ผมว่าจะจำเป็นสำหรับมือถือที่มีโหมด bypass ชาร์จนะครับ เพราะว่าเวลาเราชาร์จเนี่ยเราจะได้เสียบผ่านช่องนี้เลยนะ มันก็จ่ายไฟเข้าเครื่องโดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แต่ว่ามือถือไหนที่ไม่มีโหมด bypass นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ช่องนี้นะ เพราะว่าเวลาเราชาร์จไปเล่นไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็เครื่องกระตุกได้นะครับสำหรับมือถือที่ไม่มีโหมด bypass ชาร์จนะครับ เพราะว่ามันจะจ่ายไฟเข้าแบตแล้วก็ทำให้แบตร้อนแล้วก็อุณหภูมิก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับมือถือที่ไม่มีโหมด bypass นะครับ ก็มือถือที่มีโหมด bypass ก็อย่างเช่นพวก Nubia Neo ห้า จี นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นอีกที่เขียนไว้ในสเปคนะครับว่าสามารถ bypass ชาร์จได้นะครับ แต่ว่า Poco เอฟ ห้า ที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ได้มีโหมด bypass ชาร์จมาให้นะ ผมก็ไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็จะทำให้แบตไม่เสื่อมด้วยนะครับ แต่ถ้ามือถือไหนที่มีโหมด bypass ชาร์จเนี่ยก็เสียบเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตเสื่อมนะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการรีวิวพัดลมมือถือ CRYO Phone จากแบรนด์ Cooler Master นะครับ มีตัวเลขบอกอุณหภูมิด้วยนะครับ ดูดิอุณหภูมิเหลืออยู่ แปด องศานะครับ ตัวอุณหภูมิพัดลมนะ เดี๋ยวผมขอลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับ นี่ลองเช็คดูปึ๊บ เนี่ย ดูดิ เช็คดูแล้วนะครับ ห้า องศานะ ต่ำกว่าตัวเลขอีกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย อ่า อันนี้คือเป็นอุณหภูมิของตัวพัดลมนะ อันนี้ก็อุณหภูมิด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็เราใช้ระบายความร้อนก็จะมีความร้อนบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจพัดลมตัวนี้นะครับ ผมก็แปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้แล้วนะครับ เป็นร้านของ Cooler Master เองเลยนะครับ เป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อมาเลยนะครับ ก็ไว้ใจได้แน่นอนนะ แล้วก็ใครอยากรับตัวนี้ต่อจากผมนะ ผมก็ปล่อยที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมก็ลดให้จากราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ คือใช้งานน้อยนะครับ เอามารีวิวเฉยๆนะครับใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ถ้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะสั่งตัว Black Shark Fun Cooler สาม Pro มาให้ดูนะครับ ว่าพัดลมราคาหลักพันกลางๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ